โอ้โอ้ อันที่ผ่านไปกับอันที่ลงมาคงจะบาลานซ์คงที่เศร้าเก่าคง โอ้ยวันนี้นี่ว่ะ
แล้วก็ผมมีของเล่นใหม่ด้วยนะทุกคนเพิ่งถอยมาใหม่เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วความกลัวก็เริ่มเข้ามาเยือนแล้วนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วนะผมก็อยู่ที่นี่คนเดียวตั้งแต่พี่เอกกลับนะความกลัวผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะฮะ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะฮะและทริปนี้ผมพาทุกคนมาตกชิงหลิวนะสองวันหนึ่งคืนคืนนี้ผมอาจจะนอนคนเดียวนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับผมตำบลทาขุนเงินเนาะอำเภอแม่ทานะฮะจังหวัดลำพูนนะทุกคนก็วันนี้ผมมากับพี่เอกเอบีนะครับผม
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับ
นี
อ่อกทริปบ่อยเลยหลังๆมากับอาจารย์นุ
อ่าก็หมายนี้เป็นหมายที่พี่ทำไว้เนาะ
หมายผมกับนาเอทำไว้
อ่านะเอนะครับผม ก็ได้ข่าวว่าได้ยี่สกไปหลายตัว อ่า
รอชมคลิปนะครับผม
ใครอยากดูก็ไปดูได้ที่ช่องพี่เอกนะตัวใหญ่มากนะฮะโอเคโอเคอาหารวันนี้ก็เป็นแบบสูตรแยมโลของพี่เอกนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกในการตกแยมโลของผมเหมือนกันนะอันนี้คือเอาผสม
มันมาก ต้องเอาไปผสมกับเหยื่อเหยื่อตกปลาเก็ต
อ๋ออ๋ออันนี้นะฮะก็เอาผสมกับโปเต้นะสุดกุ้งสุดกุ้งนะของพี่เอกเอบีนะทุกคนก็เดี๋ยวมาตามดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ปลาใหญ่เหมือนคลิปพี่เอกหรือเปล่านะฮะทุกคนโอเคแนะนำอุปกรณ์นิดนึงนะฮะก็เนื่องจากพี่เอกเนี่ยเจอปลาใหญ่นะทุกคนวันนี้ผมตกเป็นระยะ สี่จุดห้า ตกเป็นแบบ balance นะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะแต่ลมแรงมากเลยทุกคนเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนถ้ามันไม่ work นะเป็นแบบไม้ตายน่าจะ work สาย main นะครับผมใช้ยี่สิบปอนด์ของจีดามณีนะเพราะว่าเผื่อเราโดนปลาใหญ่เหมือนพี่เอกบ้างนะฮะ ก็สายหน้าสิบสองปอนด์นะฮะ ตะขอเบอร์หกนะฮะน่าจะเอาอยู่นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผม เย่เทคนิคการผสมอาหารนะทุกคน โปเต้เนี่ยจัดไปเยอะๆเลยโอ้โห แยมโร เอ๊บอกใส่ไปพอพอไอ้
อีกนิด โอเคพูดสต่อเออเอ้า
โอ้ย อ่ะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ผสมเฮ้ยเจ๋งว่ะไม่เคยตกแบบนี้เลยทุกคนเจ๋งเจ๋ง
จะติดใจ
เฮ้ยหอมมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผสมน้ำกัน
โชคหรือเปล่าโชคหรือเปล่า ชี้บดบด โอ้ย โอ้ยยังวะ โย่ ย
สโตรกมาแล้วครับผมปลาตัวแรกของผม
โอ้ย
ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วทุกคนตำมะนุนนะฮะตำส้มอันนี้ยังไงเนี่ย
ก็ตัว
คั่วแมงนูน
พวกแมงนูนอันนี้
ลาบปลายี่สก
อาจาลาบป่านะครับอันนี้อ่า
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอด น้ำพริกตาแดงจิ้นส้ม
แคบหมู
แคบหมู
ไก่ทอด
จ้ะ
เซ็นเนี่ยนานไหม
ฮะ
โทรหาเป็นชั่วโมงมาแล้วบอก
อืมออกเป็นก้านเลย
อร่อยกะ
โอ้ยังวะ
โอ้
เมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้ทุกคน
โม เฮ้ย
สโตรก
หมาน เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมอู้
โอ้ ลากล่นหลุดเลย
อู้ปลากำลังดมจานุเอ้ย
เว้ยไปกะ
บวย
มันเหมือนมันดิ้นเตืองมันกดดันอะ
บวยกว่าปลา
มันเหมือนดิ้นเตืองกดดันอะ
หมดเวลา มาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เออ
โอ้โอ้
โหไปก้องใส่มัน
เออวันนี้เตะ
ไปก้องใส่มันจะเปลี่ยนอาหารก้องกลางขึ้นมาวะ
วันนี้เตะ
มันนิ่นเย็นนี้ได้ทำอาหารแล้วอะไรอ่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้
เฮ้ย ตาเพียนเฮ้เฮ้ เย่
เย่อันที่ผ่านไปกับอันที่ลงมาคงจะบาลานคงจะเต้าเก่าคงจะมาขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขำยาก ยากนิดหน่อยเอง
โห เผลอแป๊บเดียว
โอ้ย
ปั๊บ
เฮ้ย โอ้ มีหญ้านี่ว่ะ อ๋อ
ไหลจัดงามจัดงามนะเอก
อืมมันงามขนาดอะ
ว่ามันลาก
ว้ายหาปากกากินเบ็ดเว้ย ชมไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
เออ อะไรวะ
ปลาตะเพียนกับตีด้วยกะปลาสวยเฮ้ย โอ้โหปลานิน โอ้โหเหยื่อเอบีทำไมงอก็โง่ โอ้ยวันนี้นี่ว่ะโอ้อุ้ย
เอาแล้วป่านนี้เข้าแล้ว
โอ้ย เท่เว้ย
นิน เฮ้ยใสสวยเอ้ย
เหยื่อเอบีใช่ไหม
อย่าเอวีงอก็งงเนี่ย
เฮ้ยวันนี้นำแล้ว โอ้โหว่ะ
เฮ้ยปลานินนี่ว่ะ
นี่เป็น
เอาแล้วเอกเอ้ย
วันนี้นะดิ
เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยปลานินอีกแล้วโอ้โหมีแต่ปลานินโอ้โห
สโตรก ไม่เอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ
นิน้
ซ่อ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 ยิ่งไกลยิ่งใหญ่ นี่ เห็นไหมนินอีกแล้ว
นิวปะนิวอีกแล้วปะนิว
ตัวตะกี้น่ะนี่ตัวตะกี้น่ะจำหน้าได้อยู่
ฮะ ว่าไปเลย
เออ ความสุขของนันนุอุ้ยวันนี้อีกแล้ว
เอ้ย
มันอยู่ด้วยกันเนาะ แต่ก่อนใส่ตลอดนะอยู่บนเรื่องชาติอย่างที่จอมอีชกนั่นใส่ตลอดนะ
ไม่นุ่งง่อม ไม่ง่อมนะไม่ง่อมนะ
อุ้ย ดูดูดู
เบื่อจริงๆไอ้สโตรกเนี่ย ย่า ซอยซอยนะซอยฟังซอยโอเคทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์นอนตรงนี้คนเดียวที่นี่นะครับก็ผมคิดว่าปลาวันนี้ก็พอสำหรับผมคนเดียวในมื้อเย็นนี้แล้วนะโอเคเดี๋ยวไปกางเต็นท์กันแล้วก็ผมมีของเล่นใหม่ด้วยนะทุกคนเพิ่งถอยมาใหม่เดี๋ยวให้ดู อืม นกยุงนกยุงน้องนกยุงนะฮะ
นี่ครับ เออ หมูหมูได้อ่ะจำได้เนี่ย
โชว์ของนี่ <laughs> ที่นอนครับผมสี่ร้อยบาทนะทุกคน เนี่ยยี่ห้อนี่ผมใช้ยี่ห้อนี้ทั้งเต็นท์ด้วยนะครับผมผมว่าเป็น เอฟ ซี ยี่ห้อนี้เลยเฮ้ย พอดีเป๊ะ นี่ทุกคนผมก็มีอีกไอเทมหนึ่งนี่พัดลมแขวนไว้ตรงนี้ครับ แบบนี้ว้าวเห็นไหม นี่ทุกคนตึ้ง ว้าว เสียบ power bank นะฮะประมาณนี้โอ้ร้อนจิ๊บเป่งเลย
พ่อแม่นอนอยู่ในถังหน้าบ้านนู่น
ใช่
เฮ้ย
อะไรยังอ่ะ
แก้มช้ำ
แก้มช้ำแก้มช้ำอ้าวโอเคทุกคนพี่เอกกับน้าบอมจะกลับก่อนแล้วนะครับ
กลับก่อนพรุ่งนี้จะตามมานะครับ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้เนาะบ๊ายบาย
เช้า ครับ ครับผม
โอเคก็หลังจากนี้จะเหลือผมแค่คนเดียวนะในที่แห่งนี้นะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมทุกคนมาอยู่กับผมคืนนี้ผมจะได้ไม่รู้สึกเหงานะฮะเราต้องอยู่ด้วยกันทุกคนมาพิชิตความกลัวด้วยกันดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงผมจะเจอนะไม่อยากพูดเลยโอเคทุกคนปลารวมนะเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเมนูนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้จะมืดแล้วนะในกล้องมันอาจจะยังสว่างอยู่นะครับผมเรามาสัญญากันก่อนทุกคนต้องอยู่กับผมจนถึงเช้านะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมเตรียมเตาแก๊สมานะเดี๋ยวผมจะทอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปผัดกับพริกแกงนะฮะโอเคเดี๋ยวทอดกันก่อนนะครับ เฮ้ยสุกโอ้โหเป็นไงเตาแก๊สก็คืนนี้มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าผมไม่มีไฟนะไปฮะทุกคนเดี๋ยว ไม่มีใครละ ไปอาบน้ำด้วยกันดีกว่าก็ใกล้ๆนี่แหละครับตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยนะ รู้สึกเหงาเหมือนกันที่ต้องได้อยู่คนเดียวน้ำลึกเหมือนกันน้ำลึกเหมือนกันทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วความกลัวก็เริ่มเข้ามาเยือนแล้วนะครับทุกคนโอเคทุกคน ปลาชุดแรกสุกแล้วครับ โอ้ โอ้ยไฟแลบเลย โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะผัดพริกแกงลงไปนะ ทอดก่อนทอดทอดพริกแกงให้มันหอม แล้วผมจะเอาปลาลงไป ฮ่าฮ่าฮ่า ร้อย ได้กินข้าวแล้วทุกคนเฮ้ย เหมือนมีคนมาฮะทุกคน
โน่
ครับ
ถ่ายคลิปอะไรก่อน
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
อาจจะลง เอ วี อ่ะ
เอาพี่เอกมานะทุกคนเอาพี่เอกมากับผบนะครับทุกคนโอ้ พี่เอกเป็นห่วงน้องนะฮะ
ครับ
มาเที่ยวหาอยู่นะ โอ
เป็นห่วงค้รับยังไงดี
ใจหายวับเลย
กลัวนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
เรียบร้อยทุกคนหน้าตาอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับผม <laughs> ปลาทอดนะกรอบแน่นอน อื้อหือ สุดยอด กินหมดไหมเนี่ยคนเดียว ทำให้เยอะเลย เผ็ดๆร้อนๆฮะ ได้อยู่ เอา <laughs> งอเอ้ยแค่หัววะ
อืม
ได้เหรอ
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 อืม
เงยอ่ะ
มันเงียบเฮ็ดอ่ะ
ก่อนนู้นใส่พริกแกงไง
โอ้เฮ็ดแก่
เผ็ดเกินเหรอ
เฮ็ดเฮ็ดไปหน่อย
อืม
ผมมักเพชรลูก
อืมได้อยู่
เต็มสิบเต็มสิบเมื่อกี้คะแนน
หกกึ่ง
โอ้โห อ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่เอก
ถูก
จะโชว์เทคนิคการล่อปลาบูนะ
โอ้นี่นักขนาดป่า
กุ้งอะมีกุ้ง
โอ้โห ป่าเยอะขนาดอันนี้น่ะโอ้โหอุดอุดเลยเหรอโอ้โหโน่พอเนี่ย
โหยังดีนะพี่เอกมานะครับผมเฮ้ยเหงาอยู่คนเดียวแย่เลย
โอ้ โห
เอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ตอนนี้กินไปแล้ว
กินยัง เฮ้ยเฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ เจ๋ง สุดยอด อ๋อ สุดยอดสุดยอดโอเคทุกคนพี่เอกก็จะกลับแล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มเนาะ
ไปเดี๋ยวกลับไปกัน
ขอบคุณพี่เอกมากนะฮะเป็นห่วงน้องนะ
ครับผมเจอกันครับผม
มาเที่ยวหา มากับผบ
น้องน้องคนเดียวระวังนะ
มีมีอย่างที่น่ากลัวของ
ก็ <laughs> ไม่บอกไปดีกว่า
ตอนนี้เวลาประมาณเนี่ยนะฮะห้าทุ่มนะก็ผมก็อยู่คนเดียวนะทุกคนเห็นไหม ทุกอย่างมืดไปหมดเลยนะครับผม โอ้โห โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วนะผมก็อยู่ที่นี่คนเดียวตั้งแต่พี่เอกกลับนะความกลัวผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะฮะตอนนี้ที่นี่เงียบมากนะครับเงียบจน ผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะเราได้มาใช้ชีวิตคนเดียวได้อยู่กับตัวเองแต่อย่างน้อยผมก็ไม่เหงานะเพราะว่าผมมีทุกคนอยู่เคียงข้างจนถึงคืนนี้นะฮะก็หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ดีของพวกเราแล้วก็คืนนี้ผมจะหลับสนิท เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้นะทุกคน Good night ฮะ ตีสี่ครับผมก็ยังไม่เช้านะเมื่อกี้ผมลุกขึ้นไปฉี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อีกนิดเดียวจะเช้าแล้วทุกคน Good morning ครับผมทุกคน ผมทำสำเร็จแล้วผมนอนคนเดียวได้แล้ว เมื่อคืนก็นอนดีนะฮะก็ไม่มีอะไร ผมว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นนะฮะ
นอนคนเดียวนี่กะไม่เห็นนอนแต่
โอ้ มีคนมาปลุกแล้วทุกคนพี่เอกโอ
สวัสดีค้รับสวัสดีเช้าแห่งวันครับนึกว่ามันมีชีวิตแล้วมาดูอาจารย์โอ้ยรอดอยู่
เอ้ยเอ้ยแต่คืนพี่บอกว่ามีคนมาแขวนคอตายแต่
มี
พี่
เออ
เชี่ยชิบหายแล้วผมรอดมาได้แล้วเนี่ย
นะ เจออย่างก็กิ๊กก๊อกก๊อกซับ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 
เออเงียบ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 
มีอ่ะ
ไม่มีเฮ้ย
ไม่มี เฮ้ย
อ่าน้ำแม็ก
ครับสวัสดีครับ
กี้ เนี่ยมาหลิวนะวันนี้มันมีกู้หลิวอะ
เออ มาหลิวครับมาหลิวครับ
วันนี้มันกู้หลิวแล้วครับผม เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตีหน้าดินดู
อ๋อ
มีเวลาช่วงเช้าเดี๋ยวจะลองก่อน
นิดหน่อยนะ อ่าตะกร้อตะกร้อนะฮะ ตะกร้อปุดเก่งอ่ะเออ
ยะ
อืม โอ้โหไปแล้ว ปึกเฮ้ยหุ้ยเหมือนจะมีไซส์เนี่ยพี่ เฮ้ยอะไรวะ
หนักไอ้เหรอวะ ยังนักหรอก
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
โดด โอ้โดดโดดโดด ยะโดด
ใหญ่มาก
ใส่ยังอ่ะ
ปู แก้มช้ำวะ
อ๋อแก้มช้ำ เอ
เออ้
ย โอ้โหเอ้ย อ่าพี่เอกกับพี่แม็กกี้นะครับเตรียมมาให้สุดยอดนะกินข้าวเช้าก่อน
ครับมีสองอันก่อนเนาะ แบ่งเกลือกันไว้
ก้นจุน
ยู
อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
ปลาสร้อย เย่ปลาสร้อยนะเช้านี้ผมเปลี่ยนเป็นตะขอเบอร์เล็กลงนะทุกคนได้ผลเลยครับปลาสร้อย
นี่นี่นี่เออสร้อยอีกแล้ว
นี่ไง ว้า สร้อย
เออ นี่ น่าจะสร้อยครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ว้าวมาแล้วครับผมกุปลาสร้อยครับผมโอ้
นี่ เออ เออเข้าอยู่อ่ะเข้าอ่ะ
หลุดไปแล้วดู
โอ้ถอนมาขนาดนี้บัดติดได้เลยวะ
มาแล้ว ปึ๊บ แน่นอนครับ
โอ
สร้อยอีกแล้ว
้
ไซส์สวย
ไซส์งามขนาดอ่ะ
โอ้ย อ่าโอ้โห โอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ดูไซส์ใหญ่เลย
ไซส์สวย
สนุกมากครับผมโอ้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  โอ้ ปาดมาอีกแล้วโอ้
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้โห
โห นี่ เสียงเสียงโอ้
ปลาขี้หยอกครับ ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ
โอ้
โอ้
โห
เฮ้ยยี่สกนี่หว่า
ยี่สก
โอ้โห
ครับผมตัวนี้ก็เป็นยี่สกนะครับเราปล่อยนะครับไซส์นี้เราปล่อยครับ
ยี่สก รอมันโตเนาะ
เราจะโตเราจะกินไซส์ใหญ่ครับ
เสื้อยอดครับผม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อะไรอีกแล้วโอ้
เฮ้ย
ลอย
สร้อย
ปึ๊ก
โอ้ยมาหมาวะ
ดีครับ
มีของดี
บะหมี่มีครับ
เอกอย่างแต่คืนมันว่ามีคนผูกคอตายนี่
บะหมี่จมน้ำตายนี่มีกะตีเนี่ยที่ร้านร้านเนี่ยที่เก้าสามสาเนี่ยมันจะมีเก้ากลางนั่นเนี่ยมันเป็นแฟด
ถึงกูเลย
เมา เออคนเดียว ไปไปชื่อเหยื่อก่อน ไป
เอาแขนด้านในแทน
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพลิกมาอยู่
ไว้เจอกัน
เออ เอาแล้วอยู่อยู่ยัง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 อยู่
เออ
เออ
โอ้ถอนถอน โอ้โหเฮ้ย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 
โอ้
โอ้
ใหญ่ใหญ่มากตัวนี้ไม่ปล่อยครับ
โห ใหญ่มากโอ้โห
ตัวนี้ใหญ่นะครับ
โอ้โห
ปลาสร้อยไซส์ใหญ่มาก
โอ้
อ๋อ
อะไรวะ
นี่ไง นี่ไง
โอ้สะเทิก
อึ๊บ อ่า
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
เยอะเหมือนกันนะครับโอ้
ประมาณประมาณสักกี่ตัว
โอ้โหเป็นร้อยครับ
โอ้โห
โอ้น่าจะหลักร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห เยอะจริงๆฮ่า
สุดยอด อ้าวนี่นะฮะ น้องเขาใช้เบ็ดไม้ไผ่นะอ้าว เอาหลิวไว้เล่น นี่ ครับผม